ที่จังหวัดร้อยเอ็ดไปเบิ่งการรำวงย้อนยุคกันแน่
ค่ะ
สีสันของงานนะครับผู้ชมครับโดยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมรำวงย้อนยุคนะฮะรำวงคนร้อยเอ็ดเฮ็ดหยังกะม่วนในงานกาชาดนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฮะ นายสมพลใจกลิมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมรำวงย้อนยุคนะครับคนรำวงคนร้อยเอ็ดเฮ็ดหยังกะม่วนนะครับในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งภายในงานครับคุณผู้ชมครับกับมีนายชูศักดิ์ราชบุรีครับพร้อมทางนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและกับพ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมรำวงกันนะฮะสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับผู้ชมครับเพิ่นจัดขึ้นในเทื่อนี้นะครับอยู่ที่เวทีกลางงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความนี่ฮะม่วนซืนโฮแซวกันอย่างมากกันเลยนะครับโดยกิจกรรมรำวงย้อนยุคนะครับเพิ่นจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดฮอดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งกลุ่มเป็นอำเภออำเภอนะครับที่มาร่วมกิจกรรมวันละสิบอำเภอได้พี่กุ้งอ่าจัดสองมือก็คือสิบอำเภอก็เป็นยี่สิบอำเภอนั่นเองนะครับเพื่อนำรายได้หลักค้างค่าใช้จ่ายนะฮะนำไปสนับสนุนกิจการสาธารณประโยชน์ของชมรมในอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมทั้งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมไปถึงนะฮะมอบให้กับทีมงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับเพื่อนำไปซอยสาธารณกุศลนะครับและก็ซอยผู้ประสบภัยต่างๆในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนำทั้งนี้นะครับก็ยังได้มีการมอบรางวัลนะครับให้แก่อำเภอรำวงที่โดดเด่นและก็สวยงามโดนใจนะครับเพราะว่าสิเป็นการแต่งกายที่สวยงามพร้อมทั้งมีความเต้นที่พร้อมเพรียงกันนะครับและก็สนุกสนานและก็มีผู้มารำวงจำนวนมากนะครับเพื่อสร้างนะฮะความสนุกสนานให้แก่ประชาชนที่มาเที่ยวงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับคึกคักม่วนซื่นโฮแซวกันเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับคุณผู้ชม